สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครั้งหนึ่งนะฮะทุกคนครับ วันนี้นะฮะรู้ไหมว่าผมได้อะไรมานะครับ นี่เลยนะฮะก็คือเลม่อนอิทรอกซิตอนครับ หรือว่าเลม่อนยักษ์นั่นเองนะครับ นี่ผมผ่าให้ดูแล้วนะครับ แต่เนี่ยนะฮะผมผ่าแล้วนะครับถ้าลูกเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกเขาจะประมาณนี้ แล้ววันนี้นะครับได้มา3ลูกนะครับ เมื่อกี้นะฮะผมได้ ผ่าโอ้โหกลิ่น หอมละมุนมากเลยทุกคน เนี่ยสวย เหลืองสวยนะครับ นี่ฝ่ามือผมนะครับ ฝ่ามือผมนะเท่ากับฝ่ามือผมเลยนะทุกคน นี่นะครับเลม่อนอิทรอกซิตอนนะครับ หอมนะครับ หอมมากๆเลยนะครับ เลม่อนอิทรอกซิตอนเนี่ยเขาจะเป็นเลม่อนกินเปลือกนะครับเขาจะเป็นเลม่อนหวานนะครับเขาจะกินเปลือกนะฮะเพราะว่าเปลือกเขาเนี่ยจะมีปริมาณที่โอ้โหเรียกได้ว่าแบบ เกือบจะ 60-40 อ่ะของเนื้อของเขานะฮะของเนื้อของเขานะฮะ เรียกได้ว่าเยอะนะฮะเรียกได้ว่าหนากว่าเปลือกของเลม่อนทั่วๆไปนั่นเองนะครับ กลิ่นหอมละมุนมากเลยเขาจะเป็นเลม่อนกินเปลือกนะครับหลายคนอาจจะงงว่าเลม่อนกินเปลือกเนี่ยเขาจะกินเปลือกได้เหรอนะก็ อย่างเช่นนี่คือเขาจะกินเปลือกโดยตรงเลยนะแต่บางตัวนะเช่นพวกพันธุ์ญี่ปุ่นหรือว่าพวกยูเรก้าหรือว่าสัมอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะไปขูดเอาผิวชั้นนอกนะครับ ขูดเอาผิวชั้นนอกเพื่อที่ว่าจะเอาไปผสมในเบเกอรี่หรือว่าเอาผสมในพวกอาหารพวกสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตามกลิ่นที่เขาชอบนะครับ แต่ตัวนี้นะฮะมันจะเป็นเลม่อนกินเปลือกด้วยนะครับเขาจะบางทีเอาไปแช่ในน้ำส้มสายชูนะครับมันก็จะออกเป็นรสชาติหวานๆรสชาติก็จะดีขึ้นนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาชิม ให้ดูเลยนะครับวันนี้ผมจะมาชิมให้ดูเลยนะครับเลม่อนตัวนี้นะครับนี่ผมผ่าออกมาแล้วเมื่อกี้นะฮะดูทุกคนดูความหนาของเปลือกเขานะฮะ ดูความหนาของเปลือกเขาแบบจะแบบ 60-40 เลยก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะเป็น 50-50 เพราะว่าอีกที่เหลือก็คือเป็นเมล็ดนั่นเองนะครับ นี่นะฮะก็คือเป็นเมล็ดนั่นเองนะฮะ นี่เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอาเมล็ดออกก่อนนะครับ ไอ้ที่ เนะไอ้ที่เขาไอ้นี่ ไอ้ที่บอกว่าเอามาแช่ในน้ำส้มสายชูอ่ะก็คือเขาได้เอาไปเชื่อมไหมหรือว่าแช่ในน้ำส้มสายชูเฉยๆหรอ
ไม่ได้แช่นะ ก็คือเวลาจะกินก็แบบหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็
อ้าวผิดแล้วนะฮะทุกคนดู
แล้วแต่ปริมาณอ่ะ แล้วก็
ดูนะ แบบ นี่คือ แบบความหนาระหว่างแบบหลังจากที่เอาเม็ดออกแล้วนะครับความหนาของเปลือกแล้วก็ความหนาของเนื้อเขาคือ50-50เลยนะครับก็คือครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะเพราะว่าเอาตรงส่วนของไอ้ เมล็ดมันออกอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะฮะก็คือ ก่อนอื่นนะฮะแต่ต้องปอกเปลือกออกนิดนึงก่อนนะฮะเพราะว่าแบบ ผิวปอกผิวมันออกนิดนึงนะฮะเพราะว่าแบบมันจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่นะฮะ เนี่ยนะครับปอกออก ทีนี้เนี่ยนะฮะ คือปอกออกแล้วนะครับนี่ ชิมเลยนะทีนี้ ทุกคนนะ เหมือนมะละกอเลยครับ เหมือนมะละกอเลยฮะ แต่ เนี่ยผมอยากจะรู้ว่ามันทำไมมันไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ มันไม่เปรี้ยวเพราะว่ามันเป็นเลม่อนหวาน นะฮะมันเป็นเลม่อนหวาน นะครับ
ถ้าอย่างชาวต่างชาติเขาทำอ่ะเขาจะแบบ บีบ พวก vinegar น่ะ ลงไป ผสมกับเกลือ
หรอ
โรยเกลือ นิดหน่อยแล้วก็ใส่ vinegar นิดหน่อย ประมาณเนี้ย
ลูกใหญ่นะทุกคนลูกใหญ่
ก็จะ ออกมากลมกล่อม
ใช่ไหม เนี่ยฝรั่งก็ชอบกินกันนะทุกคน
อันนี้เป็นที่แบบเป็นเลม่อนหวานที่
เหมือนมะละกอทุกคนอยากลองไปตำดูเนาะใส่ปลาร้าเนาะ อยากลองไปตำใส่ปลาร้า
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราได้ผลผลิตเยอะๆเราก็จะมาทำเป็นอาหารประเภทแบบพวกเส้นอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
เป็นอาหารแบบเป็นประเภทเส้นแบบ หรืออาจจะแบบสามารถนำไปทอดหรือทำเป็นเนี่ยประมาณแบบปรุงอาหารแบบ
แต่ทุกคน
โรยบางทีก็แบบ โรยน้ำมันมะกอกก็ได้นะ คลุกๆน้ำมันมะกอกอาจจะอร่อยอย่างเงี้ย
เอาไปยำปะ
เออไอ้น้ำมันมะกอกอ่ะ บางคนก็
แต่เนี่ยไม่เปรี้ยวไม่หวานเลยเนาะ
บางทีบางคนก็
เนื้อมันเนี่ย
ใส่ผสมกันแบบมีน้ำมันมะกอกด้วยน้ำส้มสายชูด้วยรสก็จะกลมกล่อม
ทุกคน แบบ เอาไปตำเอาไปยำสับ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  ถ้าใครชอบกินส้มตำอะไรที่เปรี้ยวๆอ่ะ เขาเป็นเลม่อนที่แบบ ไม่เปรี้ยวเลย เขาเป็นเลม่อนที่ไม่เปรี้ยวเลยนะ เขาเป็นเลม่อนหวานเป็นเลม่อนกินเปลือกนะ หลายคนอาจจะงงว่ากินเปลือกมันเป็นยังไงนะคือเขาไปทำอาหารเหมือนที่พี่สาวพูดนะเมื่อกี้ เอาเป็นส่วนผสมของเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ไม่เปรี้ยวเลย อิทอกซิตรอนนะใหญ่ๆเลยนะครับ ใหญ่ๆเลยนะฮะ ใครที่สนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับรายละเอียดนะฮะ รายละเอียดทักมาสอบถามได้เลยนะครับอิทอกซิตรอนนะครับ เดี๋ยวจะให้ที่ติดต่อไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะฮะ เนี่ยลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ลูกนี้ยังไม่แกะ นะครับ เอาไปทำเป็นส้มตำทุกคน texture เหมือนมะละกอเลยผมจะบอกให้ เนี่ย texture เหมือนมะละกอเลย หรือว่าไปปาด ไปเป็นแบบท็อปปิ้งของ ส้มตำได้ ทุกคนอร่อย นะฮะ อร่อย โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแต่ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เลยทุกคน ลูกใหญ่ๆนะเนี่ย ใหญ่กว่านี้ยังมีอีก โอเคไปแล้วนะครับสวัสดีครับ